วิธีรับมือกับปัญหาการเงิน เคยรู้สึกไหมว่าทำงานแทบตายแต่ทำไมเงินไม่พอใช้ เงินเดือนออกปุ๊บหายปั๊บเหลือแต่หนี้ ถ้าคุณเคยเจอแบบนี้ คลิปนี้คือคำตอบ 1. รับมือกับเงินไม่พอใช้ หลายคนมีปัญหาเงินขาดมือแบบไม่รู้ตัว เพราะไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่าย วิธีแก้ เริ่มจดทุกอย่างที่ใช้เงินแม้แต่ขนม10 บาท จะเห็นภาพเลยว่าเงินหายไปกับอะไรบ้างเช่นกาแฟแก้วละ70 บาทวันละ2แก้วเดือนละ 4,000 บาท แล้วให้ถามตัวเองว่า ฉันจำเป็นต้องใช้มันจริงๆไหม 2. รับมือกับหนี้ หนี้มี2แบบ หนี้ดีกับหนี้เสีย หนี้ดี กู้มาลงทุนกู้ซื้อบ้านกู้เพื่อสร้างรายได้ หนี้เสีย รูดบัตรซื้อของเกินตัวกู้มาเที่ยวกู้มาเล่น ถ้าคุณมีหนี้หลายก้อน เรียงหนี้ตามดอกเบี้ย โปะก้อนที่ดอกสูงก่อน ถ้าจ่ายไม่ไหวจริงๆให้ติดต่อเจ้าหนี้เจรจาขอผ่อนขอปรับโครงสร้างหนี้ได้อย่าหนี 3. รับมือกับรายได้ไม่แน่นอน ฟรีแลนซ์ขายของงานไม่ประจำรายได้ไม่แน่นอน วิธีอยู่รอด ตั้งกฎเก็บเงิน ทุกครั้งที่ได้เงินต้องแบ่ง สูตรเบื้องต้น 50% ใช้จ่าย 30% เก็บ 20% ลงทุน หรือกันไว้เผื่อฉุกเฉิน สร้างรายได้เสริมจากทักษะที่มีเช่นทำของขายออนไลน์สอนพิเศษรับงานฟรีแลนซ์ 4. รับมือกับนิสัยใช้เงินตามอารมณ์ เครียด ช้อปปิ้ง เหงากินของแพง เห็นคนอื่นมีอยากมีตาม วิธีจัดการ ก่อนกดซื้ออะไรถามตัวเอง3ข้อ 1. จำเป็นไหม 2. ใช้แล้วคุ้มไหม 3. ถ้าไม่ซื้อวันนี้จะเป็นอะไรไหม ลอง พัก 24 ชั่วโมง ก่อนซื้อของที่ไม่จำเป็น 70% ของของที่อยากได้ตอนแรก สุดท้ายเราก็ไม่ได้ต้องการจริงๆ 5. รับมือกับความรู้สึกผิดเรื่องเงิน หลายคนรู้สึกผิดเพราะพลาดในอดีตเช่นเป็นหนี้ ใช้เงินเกินตัว ลงทุนพลาด จำไว้ว่า ทุกคนเคยพลาด สิ่งสำคัญคือ คุณเรียนรู้อะไรจากมัน อย่าหยุดพัฒนาตัวเองเพราะอดีตที่ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ แต่วันนี้คุณเปลี่ยนอนาคตได้ ปัญหาการเงินไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือเรื่องธรรมดาที่ทุกคนต้องเจอ แต่คนที่รอดคือคนที่กล้ายอมรับและเริ่มลงมือแก้ไข เริ่มวันนี้บริหารเงินแบบมีสติ เพราะเงินจะอยู่กับคนที่รู้จักใช้ไม่ใช่คนที่หาเก่งที่สุด